สิพาพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศข้างทาง เขาว่าร้านอยู่นี่มันแซ่บสิลองไปชิมมึง อ้าว
เขาเครื่อง
ร้านก๋วยเตี๋ยวกลับมาหอนแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาถึงแล้วนะคะ
อย่าทายนะมองอีนะมันหก
บรรยากาศดีดี บรรยากาศสิกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก็น่ะอุตสมอุตสาห์มาบางอย่างใกล้ได้นี่ เออ บรรยากาศดีมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกิน พิกัดบ้านย่างเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งหน้าตาว่าสิแซ่บส่ำใด
กัดหมวกว่าพ่อใหญ่เอาผ้าห่มหมดมายังว่าเขากินขนมไป
พาพี่น้องมาชิม บรรยากาศบางอย่างดี
อากาศดีว่ะ
บรรยากาศดีดี บรรยากาศริมน้ำลมเย็นเชียๆพี่น้อง ฮะ
บ่บ่อันบอกก่อนเว้ยว่าสิมาเว้ย
เออ เห็ดแพร่เห็ดแพร่ เห็ดแพร่ติล่ะ เห็ดแพร่ลองให้เพิ่นกินในน้ำ
แมนอยู่เฮ็ดแพ้ให้พ่อใหญ่ของเป็นคนไป
โอ้เห็ดแพร่จักสองแพร่
อย่าเพิ่งซอยเด้อตัวน่ะ
แพร่กับแพงแหน่จักหน่อย เออบรรยากาศพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักมือแหน่ อ่าบรรยากาศดีดี
มันก็เป็นตามวนได้ละ
เออ
ไม่
หน้าตาก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เอาซูมกล่องมึงหน่อย
หายเด้อบ่แม่นดีเด้อ
เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง
หายว่าบ่อยากให้ร้านมาว่าหายแล้ว
บ่ได้เอาลูกชิ้นยี่ห้อเก่าที่เข้ามาได้
เป็นยังไงคะ เดี๋ยวจะชิมลองดูเนี่ย
แม่มันจังซั่นจังซี่ด่าเฮาเว้ย อีแป้งบ่ไปโรงเรียนเออ
ก๋วยเตี๋ยว
บ่แป้งบ่ไปโรงเรียนก็หายให้เฮาอีก
ก๋วยเตี๋ยวโอ้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเลย
เห็นบ่บัดพ่อใหญ่มาให้กูบัดโยนความผิดให้กู
อาจ้าได้แล้ว
บรรยากาศดีมากๆเลย
บ่บัดกูว่าเก็บของเก็บใส่เก็บบ่เก็บก็ไปโรงเรียน
แห้ง
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
ไปเลยไปเลยเก็บบ่เก็บไปหายโรงเรียนพุ่นแล้วว่าจะหายมันขาดโรงเรียนหลาย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เป่งเป่งเป่งว่า
บ่แม่นเขา
น้อยหนึงก็ใจดีเลย ก็ มันมีเงินบ่ล่ะ เอาเงินให้มันก่อนเด้อทางนั้น
แซ่บพี่น้อง
อย่าให้แม่มันเด้ให้ลูกมัน ไอ้สาวเอาเงิน
ฮ้อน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 
เว้าให้ซื่อๆ ให้ก็ดีเพราะว่าเราอยากส่งหลานเราเรียนเอง ได้แล้วน่ะ
เต้นนะจ๊ะ
อยากรู้มันผมบอกเขาแขกมันคุยแล้วบอกแขกนะ
ด่างไผ่กับด่างไผ่ เที่ยวกับเที่ยวอุ้ย
โอ้ยกูนางเลยขออย่าสิดังไผ่ดังไผ่ดังพื้นดังเลยหลาย
โอเหลหัน ห้ามนั่ง
กระเทียมเจียวมันยั่งอยู่
อืม
ใส่ไปก่อน
บ่มันมันมันอันนั้นมันต้องผสมตัวนั้นมันยังหอม
ตัวนั้นมันเป็นอย่างมันอัพมันโดน
ได้บรรยากาศมากเลย
บ่ได้อาบเขาซื้อมา
คือได้ซื้อ
แซ่บ
แบบกูมามึงคือว่าเกี้ยวมันมึงอยู่มึงคือซื้อ ว้าย นิสัยมึง
จะตักกินบ่
อืม แซ่บอยู่ยาย
บ่แซ่บก็บอกมัน
อืม
ที่สำคัญแม่ค้าสูตร
ให้มันปรับปรุงใหม่
อืม ที่สำคัญแม่ค้าโสด
เครื่องปรุงอันใดบ่พอบอกมันโหลด
อืม
มันบ่เครียดดอก
เออเคยเห็นคือกันต้องบอกกันนะ
เออแซ่บอยู่
วันจันทร์มันสิเป็นสีเมื่อยๆเพราะว่าวันอาทิตย์คน